มากับเมนูมะม่วงน้ำปลา
หวาน
หวานหวานมั้ง
หรือเปล่า
ใช่
เค็มไหมไม่รู้
เป็นมะม่วงน้ำหวานที่มีสามรส
บอก
ใช่จริง
คือรสเปรี้ยว
มีเปรี้ยว เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากๆใช่
มาก โอ้ย
สามรส
หืม
แซ่บ
ไม่เปรี้ยวอย่างที่คิดอ่ะ ไปห่วยมันเอาบ่ได้มันเอาหอมบ่ได้
โอ้หวานเกิน
ขออนุญาตหนังนะจ๊ะ
ครับผม
หนังนะจ๊ะ
ครับผมคนใส่ครับเนี่ย โอ้ อุดรนะได้ดี นั่นแล้ว ขอโทษเด้อ อย่า
เอาเลย เอาเลยแบบ
หนึ่งสองสาม สวัสดีชาวโซเชียลวันนี้พวกเราในรายการสอง
ตัน
หา
ไปกินอย่างนี้
หาเนาะเอาไปช่างมัน วันนี้กับสนองตันหา อี พี สี่
มั้ง
วันนี้มากับเมนูมะม่วงน้ำปลา
หวาน
หวานหวานมั้ง
หรือเปล่า
ใช่
เค็มไหมไม่รู้
อืม
เพราะไม่ได้ทำ
ใช่
เพราะ
ทำแต่ไม่ได้ชิม
ต้องพูดยังไงดีวะ
อันนี้ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะ
ใช่
เป็นมะม่วงน้ำไม้ที่มีสามรส
บอก
ใช่จริง
คือรสเปรี้ยว
มีเปรี้ยว เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากๆใช่
มาก โอ้ย
สามรส
แบบหวานมากเลยสิกับว่ามี
ไม่ใช่ มากินเลยดีกว่า
ให้ให้ชิมก่อน
แซ่บ
ชิมแล้วไง
ก็เปรี้ยว
ขอกินตัวนี้เดี๋ยวดูดู เป็นการหั่นมะม่วงที่แบบจะเอานิ้วตัวเองไปด้วยนะทุกคน
เป็นไง
อือหือ
แซ่บ ไม่ค่อยสมไม่ค่อยสม
จะเปรี้ยวจะเปรี้ยว
เออไม่ค่อยสมแต่ว่าเปรี้ยวอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมะม่วงแผ่นหนึ่งมาเลย
ฮะ
แผ่นหนึ่งไงถ้าเป็นแผ่น เอามาตุ้ยแจ่วอย่างงี้นะตุ้ยแจ่วอย่างงี้นะตุ้ยแจ่วอย่างงี้นะ
อืม
ตุ้ยเข้าไป เนี่ย
แต่มันอร่อยทุกคนมันไม่เปรี้ยวอย่างที่คิดแก่แล้วหรือเปล่า
มันเริ่มแก่แล้วไปใกล้สุกแล้วเนี่ย
ก็เป็นการกินมะม่วงในหน้า <laughs> การกินมะม่วงในหน้าร้อนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะกระหายน้ำ
พอกระหายน้ำมันก็จะกินน้ำ
จ้ะกินน้ำจ้ะ
เพราะแบบ
ร้อน
ไม่มีอะไรกันเลย
ร้อนแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้คิดโอ้คิดโอ้คิดไม่ออกเลยอะต่อไม่ถูกเลยอ่ะ
อ๋อ <laughs> ห่วยห่วยมันเอาบ่ได้มันเอาหอมบ่ได้
นี่ไงทุกคนหอมแดงนะ
กินไปคือเนื้อเต็มหนา
นี่มา
อุ้ย มันก็จะมันก็จะ เนี่ย มาทุกคน เป็นอย่าง
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
นี่คือคลิปไม่ต้องเพื่อนปะ
มาต่อกับพี่น้องมา มา
นั่งสิเดี๋ยวบอก เป็นไงบ้างทุกคนร้อนไหมร้อนโอเคเราก็ร้อนเหมือนกันเนาะคุณคิดว่าทำอะไรดีอะ ร้อนๆแบบนี้ เราควรทำอะไรดี
ถามฉัน
จ้ะ
อ๋อนึกว่าถามท่านผู้ชมนะนะ
น้ำทำทุกคนอะไรนั่งอยู่นี่จ้ะ
ช่วงนี้มันร้อนเนาะเราก็ต้องต้องคิดไอเดียไม่ออก
แต่ว่าอันนี้
อ่ะ
แบบนี้
อ่ะ
เออมันมัน การเราแบบ มันไม่ได้น้ำได้เนื้อดี
อืมทำเป็นกระบรวย
ที่เอ็ดเนาะ
เอามาตุ้ยแจ่วนะ
โอ้โหว่าน้ำลายหรือน้ำตาจะหย่อยก่อนกันเนาะ
วันนี้บรรยากาศก็จะแบบว่าแดดแห้งๆนะท่านผู้ชม
หน้าแรงแล้ว
เออหน้าแรง เกี่ยวไทยกบมันพูดอะไรวะเนี่ยวันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เกี่ยว
ตุ้ยค่ะ อืม สำหรับคนอื่นอาจจะไม่เปรี้ยวมากก็ได้มั้ง
มั้ง
หมายถึงว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยกินของเปรี้ยวก็เลยรู้สึกว่ามันเปรี้ยว
มักอยู่อีหยังสมๆแต่ว่าพวกกินแล้วท้องบ่ได้เนี่ยทำไมวะ
เปิดรับออเดอร์ต้นยูคานะคะเบี้ยยูคาอยู่ข้างๆเขียนข้างๆใครสนใจก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์นะ
ก็หลังจากคลิปนี้ก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปอีกเลยแอดมินโรงพยาบาลแอดมินโรงพยาบาลเนี่ย แต่ว่าเคยกินแบบนี้ปะแบบแบบแบบ original เลยแบบ กินแบบบ่ได้เฮ็ดแก้วจริงๆคุณเคยกินแบบไหนบ้างอะลองลองยกตัวอย่างมาสิครับ คุณตุ๋ย
ตายฮะ
คุณสี
เฮ้ยคุณ
เสียเสีย
คุณสุดา
อืม
กินแบบอะไรเอาไปจิ้มกับรสดีจิ้มเกลือเฉยๆอ่ะ
มีแบบหนึ่งที่มากเอามาฝานแบบกินเป็นบางๆแบบนี้แหละไม่ใส่มีสองโคกใส่ถ้วยแบบนี้ใช่ปะแล้วก็เทน้ำปลากับรสดีใส่แค่สองอย่างแล้วก็ขยำแล้วก็ทิ้งมันไว้ในตู้เย็น
ก็อันเนี้ย
อุ้ย ลมเย็นมากเลยอ่ะ
เพิ่งได้สัมผัสทั้งวันนะใช่ไหมช่วงนี้ทุกคนเนาะ อะไรก็แพงแพง
เพิ่งไปเติมน้ำมันมายี่สิบบาท
เต็มถังไหม
โอ้ยเก้าบาททั้งได้เต็ม <laughs> ก็คือน้ำมันเรามันอยู่ขีดแดงใช่ปะเพื่อไปเติมปั๊มอะไปเติมปั๊มน้ำมันปั๊มตู้อย่างเดียวนะมันก็ได้เยอะอยู่ตู้อย่างเดียวนะถือว่าขึ้นมาเป็นปกติเวลาเติมปกติเลยว่าเขายังไม่ปรับมั้งเนาะ
อืม
แต่อยู่ปั๊มอ่ะ โอ้โหเต็มถังรถรถใหญ่เกือบสองพันนะ เรารู้แล้ว กินแบบเนี้ยมันมันจะเข็ดฟัน
กินอะไรมาเคี้ยวไม่ต้องยำไม่ต้องยำ อันนี้หั่นมาสองแบบนะ
โอ้ยจบ เอาเอานิ้วลงไปจุ่มหาสิ เอานิ้วไปจุ่มทำไมเนี่ย
เอานิ้วไปจุ่มหารับประทานอะไรเนี่ยถ้าแปลไทยไง
อืม
คำเมื่อกี้ ก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในคลิปนี้นะทุกคน ก็คือพวกเราอัดกันไปน่าจะประมาณสิบกว่านาทีได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีสาระมากๆที่ได้พูดออกไปนะ
ใช่
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าวิดีโอมันตัดไปเองตอนไหนนะ ก็เลยต้องแบบว่าไม่มีช่วงนั้นแล้วล่ะ
ใช่
คงจะลงแค่ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการแบบทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยว่าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรหรือให้ทำอะไรนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
ไม่จ้า โอ๊ยเดี๋ยว
เป็นยังไง
เอาเอาหยาขูดแก้มจะขูด